สวัสดีครับ ผมนายต่อพงษ์สมสิงห์ รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะสีชัง วันนี้ขอนำเสนอ โรงเรียนเกาะสีชังนะครับ โรงเรียนเกาะสีชังของเราเนี่ยอยู่ในบนพื้นที่เกาะนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่ในเขตพื้นที่ EEC นะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอในเรื่องของการบูรณาการนะครับ เรื่องของการที่จะนำ EEC เข้าสู่บทเรียน แล้วก็นำเสนอในบริบทต่างๆ ของพื้นที่โรงเรียนเกาะสีชังนะครับ แล้วก็ขออนุญาตนำเสนอคุณครูสายฝนวังกาวันนะครับ คุณครูที่นำ บทเรียน EEC เข้าสู่ หลักสูตร แล้วก็ได้บูรณาการกับรายวิชาเพิ่มเติมครับ ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสายฝนวังกาวันนะคะ ครูโรงเรียนเกาะสีชัง ปฏิบัติการสอนในรายวิชาฟิสิกส์นะคะ แต่ว่ารับผิดชอบเกี่ยวกับการวิชาการของโรงเรียนเกาะสีชังนะคะ ของโรงเรียนเกาะสีชังนะคะ ซึ่งเรามองบริบทแล้วก็จะอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็เลยจะทำรายวิชาเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับ EC ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวรายได้ดีนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะมี นวัตกรรมในเรื่องของ สีชัง School Stay นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือรวบรวม ในเรื่องของการท่องเที่ยวไว้ที่ โรงเรียนนะคะ แล้วเราก็จะแตกหน่วยการเรียนรู้ออกไปบูรณาการแทบ 8 กลุ่มสาระนะคะ ซึ่งใน 8 กลุ่มสาระนี้จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดทำรายวิชา EEC นะคะ ผลผลิตที่ได้นะคะก็จะลง สู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวและการมีงานทำของเด็กด้วยนะคะ อย่างเช่นมัคคุเทศก์น้อยนะคะ ที่โรงเรียนทำก็จะอยู่ในการบูรณาการทางด้านกลุ่ม ภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ และก็ในเรื่องของ กลุ่มประวัติศาสตร์นะคะท้องถิ่น แล้วก็ ในเรื่องของผ้ามัดย้อมนะคะ ก็จะเป็นบูรณาการนะคะ เข้าสู่ในเรื่องของกลุ่มรายวิชาวิทยาศาสตร์ รายวิชาการงานนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของ กลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ในเรื่องของการจัดทำลวดลายผ้ามัดย้อมทางด้านเทคโนโลยีแม้กระทั่งการจัดตั้งเป็นในเรื่องของ สีชัง Marketplace นะคะ ซึ่งนักเรียนของเราได้ทำเป็นเพจของการขายสินค้าออนไลน์นะคะ แล้วก็ยังในเรื่องของสีชัง Home School Stay นะคะ ก็ยังมีในเรื่องของ ในกลุ่มสาระศิลปะนะคะ ก็คือได้จัดสร้างให้เด็กนักเรียนนะคะ มีความรู้ทางด้านการแสดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีไทย นาฏศิลป์ หรือว่าดนตรีสากลนะคะ เพื่อที่จะออกไปสู่ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นงานในชุมชน หรือว่าในที่ต่างๆที่ขอความร่วมมือเข้ามานะคะ ตรงนี้เราก็จะตอบรับในเรื่องของการท่องเที่ยวอีกด้านหนึ่งนะคะ และก็ ยังมีในเรื่องของการบูรณาการเข้าสู่เศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ ก็คือ หลังจากที่มีการท่องเที่ยวเข้ามานะคะ สามารถที่จะเข้ามาชมหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงของเราในเรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ซึ่งตรงนี้ยังเอาไปบูรณาการในเรื่องของรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของการใช้น้ำนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำปุ๋ยนะคะ และยังมีอีกอันนึงก็คือในเรื่องของการ สร้างงานก็คือฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนในเรื่องของการซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะ ซึ่งเป็น เรื่องที่จำเป็นแล้วก็สำคัญทักษะที่สำคัญ ซึ่งเด็กสามารถนำออกไปใช้ได้จริง เพราะว่าเกาะสีชังนะคะ ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นส่วนมากในการท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเด็กของเรามีความรู้ตรงนี้ ก็จะสามารถออกไปใช้งานแล้วก็ทำรายได้ให้กับครอบครัวด้วย และภายในโรงเรียนก็ยังมีการบูรณาการในเรื่องของการ ตัดผมโดยให้เด็กนะคะ ในเรื่อง ตัดผมเองแล้วก็ในเรื่องของการดูแล ทรงผมของ เพื่อนนักเรียนด้วยกันค่ะ